สบายดีเพื่อนๆ Hello everyone. I don't have nothing much to show to you guys for right now, okay? Just my garden. How's everyone doing? สบายดีทุกคน มื้อนี้บ่มีหยังมาโชว์ สิมาโชว์ต้นหมากหุ่งพวกเจ้า พุ้นน่ะ ข้อยปลูกไว้ ข้อยบ่ฮู้ว่ามันสิ ผู้ใดฮู้จักวิธีปลูกว่าสิเฮ็ดจั่งใดมันจั่งสิใหญ่ จั่งสิได้กินอันที่ว่าปลูกไว้ จักหน่อยยามหนาวข้อยก็เอาเข้าในเฮือนแล้วเนาะพวกเจ้า พวกเจ้าฮู้วิธี คอมเมนต์เข้ามาให้ข้อยแด่เด้อ บอกข้อยแด่เด้อว่าเฮ็ดจั่งใดเวลาข้อยเอาเข้าไปในเฮือนมันจั่งสิบ่ตาย และเฮ็ดจั่งใดมันสิใหญ่ไวเนาะ นี่ ผู้ใดสิมาเอาไปปลูก เอาไปปลูกซอยได้ดูนี่นะ เบิ่งมื้อนั้นนางนกมาเอา นางนกกับอ้ายเฮืองมาเอา นางนกกับอ้ายเฮืองมาเอา มาส่วนเอาไปออกจากนี่ไปหลายขนาด ข้อยส่วนให้ลาวนี่ ยังบักหลายๆ มีแต่ต้นงามๆ พวกเจ้าเอ้ย พุ้นนะ ผู้ใดอยากเอามาปลูก ผู้ใดอยากมาเอาไปปลูก มาเอาเด้อ นี่ต้นหมากหุ่งนี่นะ พุ้นนะ งามแท้งามว่า อันนี้ข้อยหลกออกมาจากหั่นละ จากอันมื้อเช้านี้แหละ ข้อยไปขยายมาปลูกอยู่นี่ นี่ ปลูกใส่กันซ้ำซา ข้อยบ่ฮู้จักสิเฮ็ดมันหลายกะด้อเนาะ สี่ต้นอยู่ในถังเดียวนี่ บ่มันสิตายซ้ำบ่จักเพื่อนๆ โอ้ย ยุงกัดข้อยลงมา บ้านข้อยมันติดแคมป่านะพวกเจ้า ยุงหลาย บ่ได้สีดนะ พ่อใหญ่บ้านลาวสีดนี่นะ ต้นกำลังงามเด้อพวกเจ้าเนี่ย มีต้นใหญ่ๆ นี่เด้ กำลังงามนี่นะ ผู้ใดอยากได้เอามาปลูก เอาไปปลูก เอาไปปลูกซอยเด้อ สิให้เบิดนี่โลดถังนี่ เพราะว่าข้อยสิปลูกบ่ไหวแล้ว มันหลายโพดแล้วนี่ นี่นะ นี่นะ ความงามของมันนะ ข้อยกินหมากหุ่งสุกแล้วข้อยละเอาในมันเอามาถิ่มลงใส่ถังใหญ่นี่โลด ขึ้นเต็มถังโลดพวกเจ้า มื้อนั้นอ้ายเฮืองกับนางนกเอาไปปลูกก็มาเอา ส่วนเอาบักหลายๆ ละ ยังอยู่บักหลายๆ นี่ This is a papaya tree, you guys. I have like so much, like I eat the ripe papaya and I just throw the seed down in this big thing and it's coming out like so much. Like, look at it, how beautiful it is. But you know, we're not in our country, so I don't know how this is gonna work in America because it's so cold. It's gonna be cold soon. So I take it from there and I put some over here, like couple of them in this one, and I have one there and I have one there. ต้นนี้ใหญ่คักแล้วเพื่อนๆ นี่เด้ ข้อยจะเอาดินมาใส่อีก ข้อยบอกคอมเมนต์ข้อยมาเด้อ หาวิธี ต้นนั้นข้อยย้ายออกมาก่อนหมู่นะ ก่อนมันจั่งใหญ่ได้ ก้านมันใหญ่ได้ส่ำนั่นหั่นเด้ นั่นเด้ มีจักถังบ่นี่ ต้นหมากหุ่งทางนั้นนี่นะ ถังหนึ่ง สองถัง สามถัง สี่ถัง ห้าถัง หกถังนี่มีสี่ต้นตัวนี้ และตัวนี้นี่ผู้ใดอยากได้ก็ให้มาเอาเด้อ มาเอาไปปลูกเด้อพวกเจ้า หลายกะด้อนี่ งามๆ เห็นบ่ ต้นหมากหุ่งงามอีหลีพวกเจ้า อุ้ย ยุงหลายโพด So much mosquito, you guys, because I live like, my house is like this. อยู่ในป่าพวกเจ้า บ้านข้อยนี่ อุ้ย ยุงกัด มันอยู่ในแคมป์ป่า มันก็เลยยุงหลาย บ้านข้อยอยู่แคมป์ป่าเพื่อนๆ เด้ มาเอาไปปลูกซอยแด่ มาทางนี้ก็บ่มีหยัง ก็หว่านหอมข้อย อันนี้หว่านหอมข้อย หว่านหอมตัวนี้คือตัวแม่เด้อพวกเจ้าเด้อ นี่เด้ ตัวแม่นี่ข้อยมีสองถังนี่เด้ เอ๊ะ โอ้ย กัดฮอดหน้าผากกูว่าแม่บัดนี้ อุ้ย คัน กัดหน้าผากเพื่อนๆ นี่หว่านหอมตัวนี้คือตัวแม่ นี่ก็ตัวแม่ แล้วตัวนี้ตัวผู้ นี่พวกเจ้า ตัวผู้นี่ใบนางใหญ่ๆ นี่เด้ นางสิใบใหญ่ นี่หว่านหอม พอเพิ่นออกดอกมานี่งามๆ เลยนี่ คือตัวผู้นี่เด้ อันนี้ตัวแม่สองอันนี้ใบน้อยๆ เห็นบ่ ตัวผู้นี่สิใบใหญ่ แล้วสิเถิบมาทางนี้คืออันนี้ต้นถั่วแฮข้อยนี่นะ ข้อยปลูกลองเบิ่ง บ่ได้กินละปีนี้ เพราะข้อยบ่สำบาย คันมันเกิดข้อยก็บ่ได้กินปีนี้ พวกเจ้าเอ้ย อย่ากัดข้อยหลาย ถั่วยุงนี่ก็ได้ นี่เด้ ต้นถั่วแฮ หากบ่ได้กินดอก เถิบมาทางนี้คือต้นบักถั่วพ่อใหญ่บ้านนี่กำลังออกอันนี้ละ นี่เด้ อันนี้ก็ต้นกระถินข้อย พวกเจ้า หาก็ได้แค่นี้ นี่ต้นกระถินข้อย จะเข้าในเฮือนบัดหนาวจักหน่อยก็ได้ แพงขนาดอันนี้นะ ต้นกระถินข้อย อันนี้ก็ต้นกล้วย ต้นกล้วยก็สิตายละนี่เด้ เพราะเจ้าของบ่ค่อยสำบายปานใดปีนี้ แล้วบ่ได้เทคแคร์ปานใดพวกเจ้านี่ อันนี้ก็พ่อใหญ่บ้านเอิ้นข้อยออกมา ข้อยอัน มาแต่หมอแล้วข้อยก็มานั่ง มาแต่โฮงหมอแล้วข้อยก็มานั่งอยู่โซฟา พ่อใหญ่บ้านเอิ้นข้อยออกมา จำปาข้อย จำปาข้อยตายต้นหนึ่งแล้วพวกเจ้า ยังเหลือแต่ อุ๊ย ตาย ยุง ยังเหลือแต่ต้นเดียวนี่เด้ จำปาเหลือแต่ต้นเดียวเท่านี้ละเพื่อนๆ นี่เด้ พวมงาม นี่ จำปาเหลือต้นเดียวเด้อพวกเจ้าเด้อ นี่เด้ อันนี้คือต้นผักคะ อุ้ย อันมะกอกข้อยหันตายแล้วเพื่อนๆ โอ้ย ยุงกัด บ่ไหว ผักคะข้อยอันนี้นะ นี่ อันนี้คืออัน อีหยังก็ เว้าก็บ่ถืก เพราะว่ามันยุงกัดโพด อันนี้ อีหยังก็ต้นขมๆ หั้นนะ สำหรับว่าข้อยลืมชื่อมันละ ตะกี้บักงามๆ นี่คือนางกวัก อันนี้คือต้นขิง เถิบไปพุ้น สวนอยู่ในพุ้น ข้อยสิบ่เข้าไปเด้อ เพราะว่าข้อยย้านยุงพวกเจ้าพุ้นนะ เข้าไปในพุ้น สวนต้นหมากผอกหมากแพ หมากอะโป ต้นอะโปน้อย ต้นหมากเพชรหมากแพข้อยทางในพุ้น ยุง ข้อยบ่เข้าไป เพราะข้อยบ่ได้ฉีดอันนั้น ข้อยบ่อยากฉีดอันนั้นละ เพราะว่าข้อยสิขี้คร้านอาบน้ำอีก ว่าสิซะไป อันนั้นคือหว่านหดข้อยอยู่หั่น มันหว่านหดเบิดอยู่หั่น บอกพ่อใหญ่บ้านข่อยสิขึ้นละ ข่อยนั่งข่อยอยู่บ่ได้ดอก ข่อยยุงกัดข่อยโพด พ่อใหญ่บ้านเอ้ย ยุงกัด ขึ้นละ แถวนั้นหมากเผ็ดหมากมาดข่อยบ่ได้ไปสายพวกเจ้าเบิ่งแล้ว พวกเจ้า ยุงโพด ข่อยทนบ่ไหวละ ข่อยสิอันนั้นละ นี่เด้ ก็สายให้พวกเจ้าเบิ่งแค่นี้เนาะ ปีนี้ ยุงโพด ยุงกระดอนี่เด้ ต้นอันนี้ข่อยแค่นี้ละนี่เด้ แล้วก็ต้นหมากหุ่งนี่เนาะ ผู้ใดฮู้จักว่าอันน่ะสิปลูกต้นหมากหุ่งจังใด เวลาอันยามหนาวนี่ต้องได้เอาเข้าไปในบ้านหั้นนะ พวกเจ้าเฮ็ดจังใดมันสิบ่ตายหั้นนะ คอมเมนต์มาบอกข่อยได้เด้อ ต้นหมากหุ่งข่อยบักหลายๆหนึ่ง พ่อใหญ่บ้าน <laughs> ต้นหมากหุ่งบักหลายๆต้นนี่พวกเจ้า นี่เด้ ยุงกระดอกกระเดี้ยพู้นนะ เห็นบ่ ยุงบินอยู่พวกเจ้า บ้านข่อยมันอยู่แถวป่า เด้ ต้นหมากหุ่ง ผู้ใดสิมาเอาไปปลูก เอามาปลูกเด้อ นางมิก มาเอาเด้อ มิกเด้อ มิกสวรรค์ เอาต้นหมากหุ่งนำเอื้อยไปปลูกแด่ หลายกระดอนี่ กำลังงามนะ มาเด้อ มาเอาเด้อ เอาต้นหมากหุ่งไปปลูกเด้อ คลิปนี้ก็สั้นๆ ส่ำนี้ละพวกเจ้า ขอบใจทุกเม้นทุกกำลังใจที่ส่งมาให้ ฝากกดติดตามเด้อ ทุกคนอยู่ดีมีแฮง Thank you everyone for watching. Oh my gosh, too much mosquito, you guys. I gotta go inside the house. Thank you for watching. Bye bye.